อ่ะมาลุนบ้างที่โซ่เป็นกงแล้วเป็นปึ้งแล้วนาะฮึมเมืม่อแล้วเนาะทำบองเนาะเนาะท่านผู้ชมมือนี้ฮ่ากับมาตัดเอาดวงไม้ไผ่เนาะหรือเอินแบบนึงก็เอินตุ่มแม่เอินตุมมนต่มแม่เนาะบางคนก็บางบ่อนเอินต่างเดียวไปเนาะ เดี๋ยวห้าอ้นตัวไม้อ้นแม่เนา้ออ้นแม่เนาะตัวตัวไม้นี่ตัดทีมออกก่อนเนาะคุณเอาอลำไนพี่นุ่นตัดขาดเลยเนาะเออบุตัดขาดก็ได้บ่เบาอเบิ้งเอาเบ้อมันมันชิ่งยากบ่ตัดขาดเบาอเบิ้งมันมีจักมันมันอยู่จักบ้องค่ะบุตัดบ้องกลางเลยใช่ บูมีบ้องฮัตตาต์ขาดบ้องฮันเลยเนี่มันอยู่บ้องที่สองเนาะต่อจากบ้องฮัตตาตขึ้นเนาะบูมีแล้วบ่บูมีแล้วเนาะอยู่บ้องเทิงฮะอยู่ปองเทิงเนาะแมย์ มันเก่งกับสองบ้องมันอยู่ตัดมาไว้เป็นเอาไปเป็นเนื้อดักนกดักอ <ma ันนั้นเนาะักกระจอนดักโตนั้นเนาะตามใส่กับกับเล็กเนาะ a พากัานพิลุดเลยนะพาเอออก นี่เป็นซุ้มนอไม้นามนูนี่เอามาตัดมาทถางเข้าไปเป็นเวิร์งเลยนี่ตัดได้น,ดนู่นเผื่อสิได้ลำหนึ่งกับบุเมง่ายเนาะ มีลายวะน่ะมีพอมีเยอะหมดลายไปแล้วพอดายเยอะลายตัวเหินหูเล<อ>ยจะค่อยตากวะอืมบางเลยคือมีหลตัดเลย อบหูอบเงาเลยล้ำเลยเอาคือคือเลยตัดรถไม้ไงยูอะไรจบไปแล้วบางบางล้ำก็เห็นหูมันกัดอยูด้วอก็กัดเป็นหูเป็นหูโอ้ยเป็นกงเลยเป็นฟองเลยเนาะอืมว่าตัวเดียวบไแลตัวเดียวสิบตันก็ตัดเลยตัวเดียว มันหูอบหลายตัว่บางบางบางล่ามก็ร้อยป่ายสองร้อยตัวนีเออเอาไปตามกับใส่เอานกด้วัวตัวเดียวหมดเลยพกกินเลยใ่ไหมผู้เดียวพกกินเลยโอ้วหไโแท้จัดไปตามใส่กับเอานกอันนี้นะ มืนไข่แล้วจะค่อยเต๋บ่ฮะเมืไข่แล้วจะค่อยเต้นเปลี่นนะนั่นจะอยู่หลายตัวนี้บ่บ่ฮะเมือมืนไข่แล้วมันจะค่อยเต๋ออวะหรือว่าเจ้าตัวเริ่มมาไข่นะตอนมันยังเป็ี่นนอ่อน้อยฮะน่ะมันตัวเริ่มมาไข่เซอรอนะแล้วมันแล้วตัวนี้ใหญ่ขึ้นมันก็เจาะเจาะมันก็กินขั้นต่อหนึ่งมันบ้องนี่ยันบมมีแล้วบ่มัา มีแล้วบ่มีด่างด่างอยู่เลยมีแล้วมันยวงมันคอนมันยวงเดียวมันแหละมันสดหูเพิ่นวะมันโจหูหัวโจมัดแหลกจึงตั้งแต่ป่ายพุ่น่ะลงมาน่ะได้บางหูมันออกน่ะเห็นบอกใชนนหมดิเออแค่นั้นได้หูมันน่ะนี่เด้อ มันเจาะเจาะมืดเลยนะแต่ว่างมาแล้ยมอะไรมาโฮมอยู <into full> ่ว <time> ังเดียวมืดโตนี่นะตอนยังน้อยสิมันอยู่ลายก็เห็นว่าอยู่ลายเลยนี่ก็มานั่งซ้อมื่อยนะอยู่โฮมโกกเกาะกบโกกวันนี้ นอนมากอกดอกอยู่นั่งอยู่หฮมไมะตอนเย็นสบายดีเนาะ มาลุ้นว่างที่สองเนาะลุ้นเบิ่งดำหรือขาวเนาะเข็นดำแล้วมีเนาะในน้ะมันในบองนะ บุม yeah. ีบ้าเนาบวางนี่บุเจื้อนอกจะมาทอเบืองนี่เมื่อเล้วนำทำบองแลวได้ทอนี้เนาะได้น้อยหนึ่งเนาะประมาณสามสี่สิบตัวนี่เนาะเชียวไปเด็นดัก

ผู้ชมทุกคนมาเบิ่งสุ่มนี่เน่อยน้ำเต็มทึบดูเนาะเขีนบูมีสุ่มนี่เขาก็สิออกเมื่อเลยหน่อยไปเนี่มีแต่น้ำเนาะนี่ตัดน้ำไผ่น้ำเนาะบูมีลรัอ่อนป็นใดเนาะมีแต่รัมแก่ๆหมดเลยลัมจะปีก่อนเพลเนาะนี่เนาะเบิ่งน้ำเนาะตูมก่อทึบขนาด บ่มีเฮาก็สิออกเมื่อนะบัดนี้ก็สิไปชมเมือเมือตอนนี้มีเนาะมาออกเมือนี่เนาะบัดนี้เนี่ยต้นไม้ต้นตอกเนาะสวนต้นกล้วยต้นม่วงต้นมีไป ประมาณนี้เนาะชิปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดติดตามให้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป